โอ้
ไปไปมามาน้อย
เจ๊เจ้าเขย่าจั่งใดเจ๊เจ๊เขย่าให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยลงถูกนำแหน่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่เต็งหรอก
บ่เต็งแม่นบ่
เต็งได้น้อย
ไปผ่านมาหาสองเม็ด
ถ้าไม่ห้าก็สองก็เสียตัวเนี้ย
ใช่ละ บ่หากับสองก็ตดหาสองต้นตัว หาสองหาต่ำไป
เออพี่ไม่เอาหรอกตาเนี้ยเพราะว่าพี่ชอบห้าเหมือนกัน แต่พี่ก็ชอบห้า
คันออกหาสามสองนี่บ่มีวันจับเลย
บ่มันพาแดงตอนนี้
เย้ย
ห้าเลยเจ๊ ลุ้นสองกับสาม สามเลยเจ๊ลุ้นสองมาเจ๊ตายเลยนะเจ๊ตายเลยนะ
เอ้าเรียบร้อยบ่มีบอลจับบาดเนี่ย
เจ๊ตายเลยนะ
เออเรียบร้อยดิเจ้
ถือบ่ได้บ่
เรียก FC เรียก FC มา
เป็นลม
เออ
ของไผเนี่ยจะได้แยก
อย่าละหมื่น
ของไอ้เหี้ยแล้วอันนั้นน่ะยางน้ำมัน
นี่บ่
แม่นครับ
50,000คนเดียวเนี่ย
20,000 30,000เป็น50,000
50,000
อืม
อันนี้ด้วย
ค่ะ
ของข่อยอ่ะ
ของเสีย
เบิดเท่านั้นบ่
เออเออ
เออของเสียเขาหมดเลย
นี่ของเจ้านี่ 15,000
อืม
20,000
อืม
30,000
อืม
40,000
อืม
50,000
อืม
65,000
อืม
เอาล่ะมา
เท่ากับ75,000
75,000คือสิมาคักมาแน่แท้
โอเค รู้เรื่องจังสินะแม่
ให้เสียก่อนก็ได้ของผมมัน50,000 นับง่าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป 75,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> จับไม่ได้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
20,000
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตายแล้วกระเป๋าหลุยกระเป๋าหลุยขาด
โอ้
30,000
FC เอ้ยมาช่วยหน่อยนะ ไม่ไหว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา สร้อยมาก็ได้ไม่ว่าหรอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสาม
เป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เท่าไหร่อะ 60,000 บ่ 70,000 ครบ
70,000
ครบแล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่เอาเยอะหรอกห้าพอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ตายตาย
สองอีกสามค่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกสองค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นแน่นี่ว่าต้องกินกาแฟตาสดชื่น สี่ห้าหกเก้าสิบว่าต้องไปกินกาแฟ ตาสว่าง
โอ้ยโปรโมชั่นเนี่ยเถอะเว้ยเจ๊เห็นว่ากันนะ
ตาสว่างเด้อตอนนี้ง่วงนอนอยู่
โปรโมชั่นมันจังซี่ได้ไหม ลูกค้าจังสิ
FC เอ้ยมาช่วยแน่เด้อ
มานั่ง มานั่งเก็บหลังเก็บแอวนำ
มาช่วยเจแน่
ไม่เอาอะไรหรอกเอานาฬิกาก็ได้มะ
นาฬิกาก็แค่นี้เอง
อืม
ด่านเอง
หนึ่งสองสามสี่
ล้านสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้นี่มาให้
สงสัยจะต้องได้บินไปนอกอีกแล้ววะกูว่า
เต็งหก
หนึ่งสองสาม
เต็งหกให้หน่อยเจ๊
สี่ห้าหก
อะไร
จะเต็งหกทำไมบักหลามันอยู่นี่นี่อยู่นี่
เสีย 120,000
เต็งต่ำสองเท่าไหร่
10,000ตัวละหมื่นละไม่นั่นหรอกมันนับง่ายๆ
มือหนึ่งนะ หกเอียว
ปากลาครับปากลาครับ
เอาพี่เอาหกนะ
แมน
พี่เอาหกไปใส่สี่ป่ะเพราะว่า
หก
ชอบสี่กับสองสามสี่อ่ะเอานะ
เดี๋ยว
เออเอาจะเอาอะไรก็เอาไป
มันหกสามเอียว ตัวยาวเลยเจ๊ หกสามเอียว
มา
อืม หกสามเอียวนะพี่เอาหกแล้วก็หกสามเอียว
แมนครับหกสามเอียวไปเที่ยวกันนะ
ห้า ห้าเจ๊กินไปเหอะ
เรียบร้อยเนาะ
อุ้ยเป๋าหา
โอ้โห
มาได้จังไหนวะ
หลอกใจเราเมื่อกี้แสนกว่า
ขอคืนนะคะ
เฮ้ย
เอาคืนโอ้โห
ขอคืนนะคะ
โอ้โห
ปาโท
ขอคืนขอคืน
เป๋าหา
กดรีโมทวะ
มาได้จังไหน ไปเต็งหกพุ่นข่อย โอ้ เจ๊เพิ่นเขย่าดีแล้ววะ
อ้าว
เอาวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเนาะ
อืมสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาวงกลมตัวละ20,000พอ ถ้าหน้าต่ำนะ ถ้าต่ำนะจะเอาหมดเลยนะหนึ่งสองสามสี่ พอว่าพอวงสี่ห้าหกอ่ะหน้ากว้างแล้วกัน
อ่ะเปิด
อะไรห้าสองหรือเสียกี่ใบวะใบเดียวเอาไว้เถอะ
52 พันเดียวเอาไว้กันซื้อ
เอาไว้เถอะเอาไว้เถอะ
ตามเพียงมาตาม
โอ้สองจริงๆด้วย
มาตุขอจ้ะ
สองแล้วก็สองนั่นก็ว่าแล้ว
เฮ้ย มาจังไดอีกบัดเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย
กักหาก็บ่มีโอ้เพียกักหาสองเพียก็สิได้
พี่ว่าแล้วพี่ว่าไม่ห้าก็สองว่ะ
เราต้องเอาคืนได้ไรนะ
โอ
เราจ่ายแบบกิน
้ เดี๋ยว
โอ้โห
ถามเนี่ยว่ามันรีโมทบ่
บอ
เป่าหาเป่าสองเสียมันบ่แม่นแล้ว
ซีมือด่วนๆ
บ่เชื่อหรอก เนาะ
เอ้ย
บางหันมันเป่าหาบัดนี้มาเป่าสอง
วันนี้สิเป้าสี่ละบาททีนี้
โอ้ข้อยบ่เชื่อเจ้าหรอก
แต่บ่เชื่อ
เป็นไปบ่ได้ว่าสิมาเป่าจั่งซี้
จะลบสี่เด้อเขาจะบ่เชื่อข่อยสิเต็งข่อย
มาเป่าหาเป่าสอง
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บัดขอไปข้างนอกนะ ก็คือบ่เขย่าได้คือจังข่อยคนมาหาข่อยสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ข่อยสิไปเขย่ากินอยู่พุ่น อยู่กระท่อมเถียงนาเนี่ย
หนีได้ หนีได้ก็หนีเด้อ เด้อดอลลี่ FC คือซอยมาได้เด้อ
เต็งห้า
เต็งห้ามาตดเลย เอากักสี่สองก็ได้
เอากระเบื้องข่อยไปเนี่ยมันฟูไว้ได้นี่เออ
ห้าสอง
โอเค
กักสี่สองบ่ กักห้าสอง
ห้าสองสวยอยู่เสียสองมีแน่ๆแหละ
สี่สอง
เออ
เป่าห้าเป่าสองคานออกห้าห้าสองหรือ สองสองห้า
เออ เดี๋ยว ให้เรียกร้องหา FC ก่อน สี่ล้มห้าล้มก็มีหกกับเอียว เอียวสี่มา ตายเจ้า
โอ้เอียวเอียวสามเกียงตับเลย
โอ้ไม่โดน
เรียบร้อย
โอ้ไม่โดนสี่กับสอง
นี่สามเปิด
เพิ่นสิเป่าเอียวอีกว่ะ
สามเปิดนี่ก็ได้กินเนี่ยถึงมัน
เฮ้ย
ที่เสียไป
ตาย
120,000นี่
ได้มาค่ายขึ้นเบิดแหม
ซ้ำกับตองหนึ่งกันนะ
โอ้เป็นทรงนี่
ซ้ำตองเกิน
ต่ำไม่แทงเราไม่
เพิ่นสิเป่าเอียว <laughs> สิเป่าเอียวอีก <laughs> เขย่าไฮโลหยังเขย่าออกแต่ลูกคู่ลูกเบาเว้ย
อ่ะ ดูให้ดี
เออจั่งซี้แหม
เจ้าโดนบักว่า
บอกว่าไปบอกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบักว่า เสียบักว่าบักว่า
มักว่าอิหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียงแท่งแท่งหกไป เออข่อยเต็งหกมันออกหาเนี่ยบ่653 653
11มันน่าจะออก632อย่าละหมื่น
ห้า
บักว่าคือผู้ใส่บักว่าบัดที
นู่นน่ะบอกว่าแล้วไง2 3 3 ต่ำ
คุณบอก บ่บอกว่าสิ
นี่จะเอาไปเต็งต่ำเนี่ย
ไป
เต็งห้าไปเต็งต่ำ
เต็งต่ำบ่ เต็งต่ำกัก53อ่ะแม่653อ่ะจงมาหยังเจ้าบ่มักสูงว่ะ
ก็กลัวมัน532 632ก็ใส่11ไว้ไม่เห็นเตี๋ย
เออก็จะไปเอาไปใส่ที่ละ532อ่ะ
บอแล้ว มันจะ6ดอกแรกเนี่ย5 5แล้วก็5อีกไหม 4
เอ อเรียบร้อยเต็งห้า
2เม็ดเลย
บักว่าคือจะว่าแต่ว่ามันหมากปลาดิบตัวนี้
ออกแล้วมันเสียงแทงแทง
อันนี้บักว่าดิบ อันนี้นี่
653นี่ซ่อมมาแค่10,000เดียวพอเอ้ยซ่อมมา
5,000
5,000มัน10,000
เอาไป
30,000บอกป้าอีห้าจริงๆ
30,000 ครับ
บอกว่าบอกบ่าบอกบ่ามันเทิงอยู่ดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 29 30
เออ เพิ่นสิเป๋าหาอีก
เจ๊เขย่า
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
บอกว่าอีก
ข่อยวัดให้
ตดไม่ถูกเลยเต็งดีกว่า ฮะ
เต็งสอง
เต็งสอง เอามาเต็งสูงนี่
ต่ำสอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชอบนี่อ่ะไปแล้วอ่ะ
หาสองตัว เฮ้ย เจ๊อันนั้นอยู่532ต้นยาวเด้อ532
เดี๋ยว อันนี้เต็งสองดิ
แม่นกัก52
เต็งหา
ไม่ได้เอาให้เสีย
เอาไปหยัง
เอาไปละ
โอ
ให้เสียไปเพราะพี่เอามาพี่ก็เอามาเต็งสูง
้ยเจ๊เอ้ยข้อยก็เต็งห้าเต็งสองอยู่เนาะเจ้าไปเต็งพุ่นน่ะเต็งสูงพุ่นน่ะข้อยจั่งสิเอา
บ่
โต๊ดกับข้อยก็โต๊ด532อยู่เนาะ
เอาอย่าเถียงกันออก
เจ้าแหละผมเห็นแต่ต้น
เอานั่นแหละโต๊ด532นั่นน่ะ
11
แต่ว่าผมเป็นหยัง
โอเคงั้นเปิดนะ
เจ้าไปเต็งสูงติ
ยังงอแงเธอไม่รับก็ไม่เป็นไร
โอ้ยต่ำปอดปอดเลย ต่ำปอดปอดเลย 65
นั่น 52
เต็ม
อันนี้ต้น532เดี๋ยว64บ่ถูกไอ้6สูงเท่าไหร่น่ะ เจ้าอย่าเอาขึ้นไปข้อยต้น532อ่ะ
หมื่น
หนึ่งสองสาม
หมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11,000
เจ้าบ่ได้ดอกเต็งสูงอ่ะข้อยเต็งสองอ่ะ
12,000 อันนี้ก็อยู่เก้าห้าสามสอง
ที่แรกอ่ะ
ได้สิ พี่เอาของเสียมาแค่หมื่นเดียว
12,000 อันนี้ 12,000 นะ นี่12,000
กินไปเลยตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้12,000เป็น17,000
เมื่อกี้พี่จะใส่65แล้วมันไหลไป4ไง
27,000 สองสี่ หกแปดสิบ37,000เอาไป
อ่ะเจ้า
เอาไป 7,000
อย่าเพิ่งไล่ทางโน้นให้จบก่อน
เอาเจ้าเอาไปเลยเนี่ยเจ้า ข่อยเสีย40,000เจ้าเสียนี่คืน20,000เอาเนี่ย
เต็งสูงอันนี้เต็งสูง 20,000
เออได้แค่ 20,000
โอเคจบ
อันนี้เจ๊เท่าไหร่ทั้งหมด
47,000
47,000
จ่ายไปได้7,000
ทั้งหมด47,000แม่นบ่
เจ็ด เก้าสิบ17,000
เอามา 30,000 จบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ27,000
10,000
อีก10,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ37,000
โอเคจบ
เอาไป
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ47,000
เอ
ครบบริบูรณ์
โอ้ยใส่ห้าสักแล้วมันล่วงไปสี่ไงคนไม่มีดวง <laughs> ที่จะ ใส่ตรงนี้แล้วมันปลิวอย่างนี้ไง
อันดวงกับปล่อยเลยสิ
เออ
เดี๋ยวไปเลยดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไฮโลนี่532อ่ะ532 10,000
ค่อยว่ามีสี่
นี่อะไรสี่สี่ห้าบ่เสีย
ห้าสี่ห้าสี่
โอ้54หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อันนี้532มันบ่
ค่าสี่
ใช่52
ค่าสี่ 45กับ42นะ
32เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยมักหาอย่างเดียวเลย คันบ่หาบ่
ห้าสูงไง สามใบเองห้าสูงเนี่ย
เอา53
เออ ลุ้นสี่กับห้าก่อนให้เสีย สี่ห้าเจนเต็มเลย
มาหาสี่ข่อยพะโลแล้วบัดเดียว เรียบร้อย
กิน
มาแต่ละเจ้าแนะนำแบบใด10,000เลยจ้า
กิน
โอเคโอเคโอเค
อืม
60,000โอ้532ไม่โดนไหมมาโดน 54ก็เซ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
60,000 เลยทีนี้
ครบมาอีก60,000เออ
หนึ่งสองสามสี่
มันก็ลงหาสูงตามคำแนะนำกันได้อีก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 9 30 30,000
30,000
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 5 6 7 8 9 20จบ
ครบ
เขยา อย่าช้า
เออ
ร้อนร้อน
ใจเย็นเย็น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใจ เย็นเย็นอย่างนี้เลย
แปดเก้าสิบ 14แต้มดำวางไว้ไหนวะเนี่ย
14เต็มดำ
653
653มาวางไว้นี่ ทาปาก
เอามาต้นหาสามเลยเอามาต้นหาสามเลย
ทาอีตู่
เอาไป53
อันนั้น
ตัวละหมื่น
เอาไปใส่
อยู่ ต่ำสามอย่างเดียวเลยต่ำสามอย่างเดียวเลย
นี่
เออ
โอเค
ต่ำสาม
โอเคให้เสียไปตานี้
เอาไป
เดี๋ยวเอาอยู่ต่ำสามต่ำสองดีกว่า ต่ำสามต่ำสอง
ให้เสียไปเถอะเพราะว่ายังไงแกก็งัด6มาอยู่แล้วแต่จะ6กี่ดอกแค่นั้นแหละ6กี่ดอกเลยเจ๊6กี่ดอก6กี่ดอก6ดอกเดียวโอ้โห
ยานก็คือ ถูกโลกเดียว
หกสูงเท่า
นี่นะเธอเสีย
10,000 5ไม่มา
โอ้ไปใส่มัน
จะเสีย 10,000นะ
สี่มาสองเม็ดอีกแล้วเสียซ้ำนั่นล่ะ653บ่มี
บ่มี
เสียซ้ำนั่นล่ะ
แป้นเออเติด
30,000แค่นั้นแหละ
30,000
แค่นั้นเอง
แค่นั้นแค่นั้น
เจ๊เจ้าเอาซีอยู่เดือดหลายแต่ว่า
เอ้า จะเสียไปใส่ดี
โอ้ใส่4 แล้วก็แล้ว
10,000
คนก็ได้ เอาไปมองได้ขอกระเสียเงินเจ้า
20,000
เขย่าแม่
เขาอยากจะได้เขาจ่ายเงินคนเดียว
เออเธอเขย่าเลยจะแทงอยู่เนี่ยรีบ
อ้าว จะรีบไปไหนวันนี้ไม่เอาเงินเลย เอา
5หรือ2วะ
ต้องคิดมาก เพิ่นเอาอยู่ดูเพิ่น
เต็ง4พี่เอาเต็ง4ก่อนนะ อ่ะเต็งต่ำ อ่ะ เอา1 2 3 10,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ10,000พี่เอา4ไป10,000นะแล้วพี่เต็งต่ำ20,000
ต่ำสามบ่
4ไม่มีละเสีย พี่ขอนะ
ไป
กักหาสองบ่
เออ
เอาไปเต็งหาเลย อืม
4ไม่มีละเสีย ไม่รู้เท่าไหร่นั่นน่ะมันหน้าเดียว
ตรงเอวนี่พี่น้อง
โอ้ย4ดอกแรกเลย
หา
5 6 5
บ่มีต่ำ
ฟรีฟรีฟรี
บ่มีต่ำ
3 ผู้ใดคือจังมาใส่นี่เดี๋ยวตักก่อนบ่
อะไรของเขา ของเขา
เบิดนี่บ่ของเรา จะได้นับใช่กัน90 1 2 3 4 5 6 9 10 20,000
แล้วจะเอาไปเล็กตัวกักอ่ะ กักหาสอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป
โอเค
6บริบูรณ์
วนไปวนมาเหลือเต็งหา
เออ
ยังได้ออกตัวอยู่ โอ้ยสักหัวกีดี
สวยที่สุดเลยเห็น
สักหัวกีดีนี่
หนึ่งสองสามสี่
บ่สี่ก็หกละ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พี่ว่ามันเตลิดหมดแล้วว่ะมันน่าจะ3 3 2 1 2 3 4 5 6อ่ะถ้ามันเตลิดมันก็สามกับเอี่ยวแล้วมั้ง ปาโถ
เท่าไหร่เนี่ย
อย่างละหมื่น
หกเอียวกันไว้
อ่ะพี่เอาตัว ค่าสี่แล้วกัน20,000 10,000เอ้ยอันนี้ใช่ไหม
10,000
นี่10,000
กักตดหมื่นอย่างละหมื่น อันนั้น 20,000
อันนี้ 20,000
กักตด
กักอะไร
กัก64ตด64ไง
64 64โอเค
เอามาติสิ
ติงมาจากไหนอะ ไฮโลชอบเอี่ยวเดียวนะเนี่ย โอ้เอี่ยวลงหมดแล้วก็มีแต่5กับ6ตัว
5 2 2
โอ้
เอา
โอ้ยลง64หายเบิดเลย
เสียนี่เด้อจ้ะ
กักบ่เหลือจักตัวเลยกักข่อยเกลี้ยงตับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไป4 5 6 7 8 9 10 2 3 4ไปเอา
จ่ายหยัง
ตาม
เต็งต่ำ5 6 7 8 9 10ไป
อ๋อเจ้าเป็นจั่งซี้ อ๋อ
ข่อยก็ได้ มาอยู่ซื่อๆ
โอ้ยต่ำปอดปอดสองไม่เอา
ลูกขยันเนาะไอ้หากับสองเนาะ
เออ
อย่าปาก <laughs> เจสิเอามาให้อีก